ทฤษฎีโลกแบนถูกเชื่อมานมนานตั้งแต่อดีต นักเดินเรือและนักสำรวจหลายท่าไม่กล้าเดินเรือไปไหนไกลๆ เนื่องจากกลัวตกโลก แต่หลังจากที่มีการพิสูจน์ว่าโลกของเราเป็นทรงกลม ความเชื่อเรื่องโลกแบนก็เริ่มหายไป แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะยังมีผู้คนอีกจำนวนหนึ่งในยุคปัจจุบันที่ยังเชื่อทฤษฎีโลกแบนนี้ พวกเขาเชื่อว่านาซาพยายามโกหกผู้คน ภาพของโลกกลมเป็นภาพตัดต่อโดยการใช้ ซี จี ไอ และยังมีทฤษฎีอื่นๆอีกมากมายที่เรากำลังถูกหลอก และหลังจากเหตุการณ์สุริยุปราคาที่เกิดในอเมริกาที่ผ่านมา เราชุมชนผู้เชื่อว่าโลกแบนคิดว่านี่จะเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ว่าความเชื่อของพวกเขาเป็นเรื่องที่ถูกต้อง บี โอ บี แรปเปอร์ชาวอเมริกันคือหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เชื่อว่าโลกแบนและในระหว่างสุริยุปราคาที่ผ่านมา เขาได้ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลาก่อนและหลังเกิดสุริยุปราคา ซึ่งถ้าไม่มีดวงจันทร์มาเกี่ยวข้อง ก็พิสูจน์ได้ว่าเรากำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ หรือดวงจันทร์กำลังโคจรรอบโลกของเรา เมื่อถามถึงสาเหตุของการเกิดสุริยุปราคา บี โอ บี ตอบว่ามันคือราหู